บอกเล่าความสำเร็จ ตำบลศีรษะจระเข้น้อย จังหวัดสมุทรปราการ โครงการ One Day Trip เที่ยวให้ครบจบในหนึ่งวัน แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลศีรษะจระเข้น้อย จังหวัดสมุทรปราการ ทำบุญขอพรที่วัดหัวคู กราบไหว้หลวงพ่อเขียว บูชาสักการะและขอพร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เที่ยวชมความงดงามของวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี วัดที่มีกลิ่นอายผสมผสานของอินเดียและเนปาล ฝึกจิต ทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานที่ธุดงคสถานปุญญปัญญา สถานที่อันร่มรื่นและเงียบสงบ เหมาะแก่การฟื้นฟูและฝึกฝนจิตใจ อิ่มอร่อยไปกับก๋วยเตี๋ยวโบราณอันเลิศรส อร่อยจัดเต็มทุกคำ ในราคาที่ใครเห็นแล้วก็ต้องอึ้ง ที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลุงศักดิ์ เซลฟี่เก็บภาพในร้านบรรยากาศสุดชิค ที่ร้าน Granny Cafe และร้าน Let Me Tell You Our Story มีทั้งอาหารคาวและหวาน เมนูหลากหลาย รสชาติไม่ซ้ำ คอยให้คุณได้เลือกสรร พร้อมกับการตกแต่งที่ถ่ายภาพทั้งวันก็ยังเก็บมุมสวยๆได้ไม่ครบ คอกาแฟหรือของหวานต้องมา เมนู signature สุดล้ำ ที่เมื่อได้ลิ้มลองแล้ว จะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน ผ่อนคลายสบายใจกับการนวดแผนไทยที่ร้านนวดวารีบำบัด หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการท่องเที่ยวมาทั้งวันแล้ว ก็สามารถมารับบริการการนวดอันแสนสบายนี้ได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นสามารถมาช็อปสินค้าโอท็อปแบบเพลินๆ ได้ที่ร้าน ninety-four Shades of Blue แฟชั่นเสื้อผ้ากลิ่นอายแบบไทยๆ ที่สามารถ mix and match ได้หลากหลายสไตล์ โครงการ U ทู T มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ความสำเร็จที่สร้างมากกว่าคำว่ายั่งยืน